สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตาม วันนี้ผมก็มี power bank ขนาดจิ๋วเนี่ยครับ power bank ตัวนี้น่าจะรุ่นแรกๆหรือเปล่าไม่ทราบนะครับนิดเดียวเองดูฮะอันนี้เสียแล้วนะครับชาร์จไฟไม่เข้าแล้วเราลองมาแกะดูแล้วก็ลองมาเปลี่ยนแบตข้างในลองดูเพราะปกติถ้าเกิดว่ามันเสียเราถ้าไม่ดัดแปลงไม่อะไรก็โยนทิ้งก็ไม่มีประโยชน์อันนี้เรามาลองดัดแปลงลองดูครับเผื่อว่าจะใช้ได้นะครับอันนี้ชาร์จไม่เข้าเลยครับผมแบตมันเสื่อมน่าจะนานแล้วด้วยแหละลองดูนะครับว่าจะพอจะใช้ได้ไหมรุ่นเล็กนิดเดียวครับแบตเตอรี่น่าจะใช้สักก้อนหนึ่งอะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ทำแล้วแบบนี้มันแต่ว่าพกพาสะดวกนะครับนิดเดียวเองถือไปไหนโอ้สบายมากเลยไม่หนักไม่อะไรนิดเดียวคือไม่ต้องชาร์จหรอกสมมติว่าโทรศัพท์เราแบตมันหมดก็อันนี้แหละครับก็พอจะใช้ได้อยู่แล้วเดี๋ยวผมลองแกะดูนะครับว่าพอจะเปลี่ยนยังพอจะใช้งานได้ไหมแกะมันแบบนี้เลยครับครับแบบนี้เลยครับก้อนเดียวโอ้มันมีปัญหาหลายอย่างครับขั้วมันก็เป็นสนิมอยู่ครับตัวสปริงก็มองเห็นอยู่ก็เป็นสนิมแบตก็น่าจะเสื่อมแล้วแหละครับเพราะว่านานแล้วโอ้แบบนี้ดีนะครับทำมาสะดวกเลยเนี่ยครับถอดออกมาแล้วอันนี้ก็ขึ้นสนิมแล้วครับสปริงเดี๋ยวนะครับต้องขูดขูดขูดเอาสนิมออกก่อนครับน่าจะไม่ยากเรื่องแบบเพื่อนๆทำเองก็ได้ครับถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่าเราจะไปเอาตัวเบ็ดที่ไหนมาโดยที่ไม่ต้องไปซื้อครับก็สามารถที่ว่าจะใช้ได้สักพักสองพักนี่ครับต้องขูดสนิมที่ตัวสปริงด้วยเนี่ยนานแล้วครับเนี่ยเห็นเป็นดูแบตเตอรี่ก็ ส่วนตัวชาร์จ ยู เอส บี ก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ ถอดออกมาแล้วถอดมาทั้งหมดเลยครับเพราะมันไม่มีอะไรครับ นะครับ อ๋อมี ไอ ซี นิดเดียวเองแค่นี้นะครับมี ไอ ซี คอยสั่งงานทำงาน อันนี้ครับขึ้นสนิมแล้ว อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูก็น้องๆถ้าอยากจะ ทำก็ได้ครับเนี่ยครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เก็บมาลองดูก่อนเผื่อว่ามันอาจจะใช้ได้ อันนี้ดูแล้วก็เป็นสนิม น่าจะน้ำจากแบตเตอรี่เนี่ยครับออกมา น่าจะใช่แหละ เก็บไว้นานครับ ขูดสนิมนี่ออกให้หมดครับมันเป็นน้ำ power bank ขนาดจิ๋ว ใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียว น่าจะเป็นน้ำนะครับแบตเตอรี่เสื่อมแล้วออกน้ำมาแล้ว ไหนๆเราก็ไป ขูดสนิมออกแล้วก็ใส่กลับเข้าไปดู เพื่อเพื่อ เพื่อจะใช้ได้ เล็กๆน้อยๆครับผมทำเองได้ครับ แบตเตอรี่ หามาจาก เก่าๆครับเรามาเลือกเอาก้อนที่ว่าสภาพยังดีดูที่ว่าไม่ออกน้ำไม่ขึ้นสนิม เนี่ยครับเก็บมาแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ยแกะออกมาแล้วก็ เลือกก้อนที่ว่ามันสมบูรณ์ เนี่ยครับแกะออกมาจากนี้เนี่ยผมแกะออกมาแล้วชุดหนึ่ง เนี่ยครับ ผมได้ทำการแกะออกมา ต้องเลือกครับ อันไหนที่ว่ามันยังดีก็ดูที่ว่าขั้วบวกขั้วลบมันไม่ขึ้นสนิมไม่มีรอยน้ำอะไรนะครับเลือกนี่ผมเก็บเอาไว้เผื่อว่าต้องการใช้ในคราวหน้าครับ อันนี้เสื่อมแล้วครับ วัดไฟไม่มีไฟแล้วครับ ตั้งมิเตอร์ วัดกันลองดู จับขั้วบวกขั้วลบ มีไฟประจุไหม เนี่ยครับ มันก็ขึ้นอยู่อย่างนี้ครับแต่เวลาชาร์จแบตเตอรี่ไม่ได้เลยครับแบบนี้ มันเป็นน้ำมันเสื่อมเลยครับ เรามาเปลี่ยนเอาแบตเตอรี่ก่อนนี่ผมเก็บไว้เยอะเลยครับ เนี่ยครับมันเป็นน้ำอย่างนี้ เนี่ยครับ อันนี้ไม่ได้เลยครับแบบนี้ เป็นขึ้นสนิมแล้วครับเนี่ย เนี่ย แบบนี้ก็ ถ้าเกิดมันเสียก็ใช้ได้ครับอันนี้ผมเก็บไว้เผื่อว่า ถ้าชาร์จไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาลองดูถ้าเกิดว่าชาร์จไม่เข้าก็เนี่ยใช้นี้ใส่เข้าไปแทนที่เราเก็บเก็บไว้ครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเป็นแบตเตอรี่ดูที่ว่า มันยังพอใช้การได้อยู่ก็เก็บไว้ก่อนครับ ถ้าทิ้งไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับผม เนี่ยครับอันนี้ก็น่าจะใช้ได้ครับ อันนี้เสื่อมแล้ว เอาก้อนนี้ครับเข้าไปใส่แทน แต่ถ้ามันแบบ power bank บางตัวบางรุ่นนะครับ ที่มีพวก ไอ ซี พวกทรานซิสเตอร์ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบจริงๆก็อย่าพึ่งนะครับเพราะว่ามันอาจจะช็อตที่ทรานซิสเตอร์ก็มีนะครับผม ช็อตที่ตัว ไอ ซี ก็มี หลักการทำงาน อันนี้มันไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ ไอ ซี นิดตัวเดียวแค่นั้นแหละ แบบนี้มันไม่ยากครับ ใส่ให้กลงขั้ว เนี่ยครับ คือเราเปลี่ยนไปเลย เก็บจากเนี่ยเก็บจากเหลือใช้เนี่ยครับ มาเช็คดูก่อนว่าใช้ได้ไหมสภาพ อันนี้หมดสิทธิ์แล้วครับ เก็บประจุไม่อยู่แล้วครับเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเก็บประจุไม่อยู่แล้วชุดเดียวกัน ที่ผมแกะออกมา อันนี้ดูแล้ว เห็นไหมครับ เป็นน้ำเลยใช้ไม่ได้ ต้องดูขั้วที่ว่ามันสะอาดหน่อย เนี่ยยังใช้ได้สมบูรณ์เนี่ยครับแบบนี้ ขั้วที่ว่ามันไม่มีรอยน้ำมี ก็ยังพอจะใช้ได้อยู่ เนี่ยครับก็ปัญหาว่าถ้าท่าน อย่าเพิ่งทิ้งนะครับน้องๆพวกที่อยู่ในในโน้ตบุ๊กอะครับ ที่ว่าชาร์จแบตไม่เข้าบ้างอะไรบ้างโน้ตบุ๊ก ถ้าไปซื้อใหม่ ตัวแบตเนี่ยครับเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งทิ้งนะครับบางก้อนมันยังใช้ได้อยู่นะครับ บางก้อนมันใช้ได้ ส่วนมากที่ใช้ได้มันจะอยู่ช่วงกลางๆครับ ใช้ได้แต่ถ้าว่าก้อนแรกๆเช่นว่า ก้อนแรกเป็นบวกก้อนหลังสุดเป็นลบสองก้อนนี้ใช้ไม่ได้ เราต้องหาบริเวณที่อยู่ช่วงกลางๆเนี่ยครับสภาพใช้ได้ครับ นี่ผมเก็บเอาไว้นะครับผม น้องๆถ้าอยากจะ มาเปลี่ยนก็ทำได้ครับ เดี๋ยวผมลองเสียบไฟลองดูนะครับ ผมมาดูให้ดู ชาร์จชาร์จ เนี่ยครับ ยังพอใช้ได้ไหมครับ เนี่ยครับมันขึ้นแดงอยู่นะครับขึ้นไฟสถานะการชาร์จอยู่ ลองดูนะครับเดี๋ยว ผมจะ ทิ้งไว้สัก สิบนาที สิบห้านาทีเดี๋ยวมาวัดไฟลองดูมันจะเก็บประจุได้ไหม ถ้าเก็บประจุได้ก็โอเค นะครับเดี๋ยวนะครับผมขอ หยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับคือชาร์จไว้สักสิบนาทีสิบห้านาทีก่อนแล้วมาวัดดูว่ามันจะเก็บประจุได้ไหม โอเคนะครับครับผมเพื่อนๆหลังจากที่ชาร์จไปประมาณ สิบกว่านาทีประมาณเกือบสิบห้านาทีครับเดี๋ยวลองมาวัดกันลองดูว่ามี เก็บประจุได้ไหม เก็บได้นะครับผม ใช้ได้ครับก้อนนี้ อันนี้ชาร์จไปก็ประมาณ สิบห้านาที เก็บประจุได้ไปประมาณสี่โวลต์กว่าเกือบห้าโวลต์ครับก็ ใช้ได้อยู่ครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วมาลองชาร์จโทรศัพท์ลองดูว่า มันจะทำงานขึ้นตัวชาร์จไหม ลองดูกันเลยครับ ต้องแน่นนะครับผม ชาร์จกับโทรศัพท์มือถือกันเลยครับว่ามันใช้ได้ไหม อ่า แบบนี้นี่ใช้ได้นะครับ เก็บประจุอยู่นะครับใช้ได้ครับนี่ชาร์จไปประมาณสิบห้านาทีสิบนาทีกว่าๆครับ ชาร์จกับโทรศัพท์อ่าโอเคนะครับ เนี่ยครับถ้าเราไปทิ้งเราไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไม่ได้แต่ถ้าเรามาดัดแปลงโอเคเลยครับนี่ใช้ได้เลยครับ เห็นไหมครับผมพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนี่ครับใช้ได้อยู่นะครับนี่สถานะคือกำลังชาร์จอยู่ เห็นไหมครับ ปิดขวาเลย ก็ลองดูครับ เพื่อนๆถ้าเกิดว่ายังไงก็ เรามาสามารถที่ว่าจะมาดัดแปลงแก้ไขเองได้ครับผมเล็กๆน้อยๆมันไม่ยากจนเกินไปครับผม อืมใช้ได้ครับแบบนี้ดีครับผมมันเล็กดีกระทัดรัด ดีครับผมนี่ถือว่าผ่านแล้วครับโอเคนะครับผมเพื่อนๆก็มีสาระมาบอกให้เพื่อนๆได้รู้ว่า ถ้าเจอแบต ที่เขาทิ้งๆเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ เก็บให้ปลอดภัยนะครับผมไม่ใช่ว่าเก็บมันอันตรายนะครับเนี่ยแต่เก็บให้มันปลอดภัยหน่อยครับผมด้วยความห่วงใย ด้วยความปรารถนาดี จากช่างทั่วไปไขปัญหา มีอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับยังไงก็มาพูดคุยกันได้ แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับรักเพื่อนๆทุกคนครับผม